สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานาทุกท่าน นอกเรื่องนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่นอกเท่าไหร่เนาะนานาทุกท่าน เพราะที่นานาทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนั่นเองนะครับนานาทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะพานานาทุกท่านนะครับ มาลดแรงดันของการฉีดน้ำแรงดันสูงของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่ไม่มี สวิตช์หรือว่าปุ่มหรือว่าตัว control ให้สามารถลด แรงดันการฉีดน้ำได้นะครับ ก็คือกดปุ๊บก็แรงดันก็จะมาเต็มเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่มีตัวลด ไม่มีปุ่มลด ไม่มี สวิตช์ลด หรือว่าไม่มีตัวหมุนลดแรงดันที่จะฉีดออกไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของซิซาโน่นะครับ แรงดันเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก 80-90 บาร์นะครับ ไม่มีตัวลด กดปุ๊บก็ขอให้ครับ กดปุ๊บก็ไปนู่นนะฮะ70 80 90 บาร์เลยนะครับ ทีนี้ ปัญหาก็คือมันก็แรงดีอยู่ครับนานาท่าน แต่ปัญหาก็คือ เมื่อเราเอาไปล้าง จุดที่ อย่างเช่นคอยเย็นคอยร้อน อะไรประมาณนี้นะครับ จะทำให้พินเนี่ยพินของตัวครีบเนี่ย ครีบที่เอาไว้ เปลี่ยนถ่ายหรือว่าถ่ายเทอากาศของคอยเย็นหรือว่าคอยร้อนเนี่ยนะครับ หรือ โดยเฉพาะคอยเย็นอะเนาะนานาทุกท่านคอยเย็นที่อยู่ ในตัวรถอะนะครับ พินเขาจะบางมากนะครับนานาทุกท่าน เมื่อโดนแรงดันสูงๆเข้าไปเนี่ยนะครับ พินเขาจะล้มได้ หรือว่าจะพับได้นั่นเองนะครับนานาทุกท่าน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องลดแรงดันนะครับ หรือว่าลด แรงดันนั่นแหละ แรงดันของน้ำที่ออกจากปลายหัวฉีดนะครับ ให้ลดลงนะครับ ทีนี้เราจะลดยังไงล่ะ ในเมื่อเขาไม่มีปุ่มลด ไม่มีสวิตช์ลด ไม่มี ตัวหมุนให้ลดแรงดันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพานานามาดูเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการลดก็คือเนี่ยฮะ การไล่สปริงนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ เวลาเขาจะสร้างแรงดันขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีลูกสูบอยู่3สูบ ประมาณนี้จะกี่สูบ แต่ปกติจะประมาณ3สูบนะครับ ที่ผมเห็นมานะครับ ก็จะเป็น3สูบประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีสปริงนะครับ นี่คือลูกสูบเขานะอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีสปริงนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกสปริงอยู่ด้านบนนะครับ นี่คือขออภัยครับ นี่คือความยาวของสปริงสูงสุดนะครับ นี่คือสปริงเดิม นะครับ หากเรานะครับจะทำการลดแรงดัน นะครับ ที่ตัวลูกสูบ3สูบเนี่ยที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยให้ลดลงเนี่ยนะครับนานาทุกท่านก็จะต้องตัดสปริงลง ประมาณนี้ ไล่กันลงประมาณนี้ อันนี้คือสปริงปกตินะครับ ความยาวปกติ แล้วก็ไล่ลงไปครับตัดลงไปอีกสัก1เซน ตัวที่2นี่1เซนตัวที่3เนี่ย2เซน นะครับหรือเอาง่ายๆเลยครับไล่จากตัวนี้ตัวนี้ปกติ ตัวที่2นะครับจะต้องต่ำกว่าตัวแรก1เซน นะครับและตัวที่3เนี่ยจะต้องต่ำกว่าตัวที่2 1เซนนะครับหรือว่าตัวที่3เนี่ยจะต่ำกว่าตัวที่1เนี่ย2เซน ประมาณนี้อีกทีนะครับนานาทุกท่าน ตัวแรกเนี่ยคือความยาวของสปริงปกติ ที่จะยืดลูกสูบได้เต็มที่นะครับเพื่อที่จะมาเนี่ยฮะ ตัวเขาจะเป็นจุดเหวี่ยงตรงนี้เพื่อมาดันแล้วทำให้เกิด การปั๊มน้ำนะครับทำให้เกิดแรงดันสูงที่ฉีดออกไปที่ปลายหัวฉีดนั่นเองนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับนี่คือความสูงปกตินะครับ หากเราจะลดแรงดันเราต้องลดสปริงลงนะครับ ระยะการลดสปริงก็ง่ายมากครับนานาทุกท่านอันนี้คือความสูงปกติของสปริงนะครับตัวที่2นะครับให้นานาตัดสปริงลงไป1เซนจากตัวแรกตัวปกติ นะครับตัวที่3ให้ตัดลงไปอีก1เซนจากตัวที่2ไล่กันไปแบบนี้ซึ่ง ความสูงของตัวที่3กับตัวที่1เนี่ยจะห่างกันอยู่2เซนนะครับตัวนี้ปกติตัวนี้ตัดลงไป1เซน นะครับจากตัวที่1ตัวนี้ตัดลงไป1เซนจากตัวที่2หรือว่าตัดลงไป2เซนจากตัวที่1ประมาณนี้นะครับหากเป็นลักษณะนี้นะครับจะทำให้การสร้างแรงดันจากลูกสูบของเขาเนี่ยนะครับลดลงไปน่าจะประมาณ 50% ประมาณนั้นผมอยากให้แรงดันเนี่ยอยู่ที่ประมาณราวๆสัก 30-50 บาร์ นะครับดูซิจะได้ไหมแต่ใจจริงๆอ่ะอยากได้สักประมาณ40 บาร์ ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาจะได้ประมาณสัก 30-50 บาร์หรือที่ผมตั้งใจไว้ก็คือประมาณสัก40 บาร์เนี่ยจะได้จริงๆไหมนะครับนานาทุกท่านอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อนนะครับก่อนที่นาจะประกอบนะครับนานาทุกท่าน เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยเขาจะต้องใช้น้ำมันด้วยนะฮะน้ำมันที่ใช้ในการหล่อลื่นซึ่งผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์ของ All New Max นะครับเบอร์ 5W-30 เป็นสังเคราะห์ร้อย ประมาณนี้เติมลงไปตรงนี้เลยฮะนานาทุกท่านเอาแค่หัวน็อตนะ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่านต่อจากนั้นนะครับนานาก็ทำการประกอบเข้าไปเลยเนาะนะครับเขาก็จะมีน็อตอยู่4ตัว ประมาณนี้นะครับก็ประกบเข้าไปเลยง่ายๆประมาณนี้ก็อย่าขันตึงมากนะครับนานาท่านเดี๋ยวโอลิงเขาจะปิ้นออกมานะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบชุด พลาสติกของเขาก่อนนะครับนานาทุกท่าน เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านตอนนี้ผมก็ได้ประกอบทุกอย่างกลับคืนที่เดิมเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้ทำการ ต่อน้ำเข้าเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต่อ ท่อน้ำนะครับ หรือว่าสายยางแล้วก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าแรงดันนะครับจะลดลงอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 50 บาร์หรือไม่นะครับ แต่จริงผมอยากอยู่ที่ประมาณสัก 40 บาร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็คือ บาร์นะครับ เป็นเกจวัดบาร์ นะครับอ่ะเดี๋ยวนะสังเกตที่ตรงนี้เนาะ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนานาทุกท่าน นานาทุกท่านก็จะสังเกตได้ว่า แรงดันของน้ำนะครับ ตอนนี้จาก ประมาณสัก 80-90 บาร์นะครับ เหลืออยู่ที่ 50 บาร์ 55 บาร์นะครับนานาทุกท่าน ก็เกิน กว่าที่ผมตั้งไว้นิดหน่อยนะครับ ก็คือตั้งใจไว้ไม่ใช่ตั้งหรอกเพราะมันตั้งลำบากมากนะครับ เนื่องจากเรา ลดแรงดันเขาด้วยการตัดสปริงนะครับ ก็คงจะ ไม่ เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าแรงดันประมาณสัก 55 บาร์นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ เดี๋ยวปรับหัวเอา นะครับ ปรับหัวให้เขาบานเพิ่มนะครับ ก็คือเพิ่มระยะของการบาน จะทำให้ แรงดันเนี่ยลดลงไป พอสมควรนะครับ จน ทำให้เราเนี่ยสามารถฉีดเข้าพินหรือว่าฉีดเข้า คอยร้อนหรือว่าคอยเย็นได้โดยปลอดภัยนั่นเองนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ปลอดภัยกว่า 80-90 บาร์อย่างแน่นอนนะครับนานาทุกท่านอ่ะประมาณนี้ก็ นี่ก็คือเทคนิคนะครับ ง่ายไหมส่วนตัวผมว่า มันก็คงเป็นเทคนิคนี้เทคนิคเดียวเนาะนานาทุกท่านที่จะลดแรงดันของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงได้ ในกรณีที่เขาไม่มีปุ่มลด หรือว่าสวิตช์หรือว่าจุดใดเลยนะครับ ที่จะไปหมุนลดแรงดันได้นะครับ ก็คงจะต้องจะเป็นจะต้องใช้เทคนิคการตัดสปริงแล้วก็ไล่สปริงเอาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับนานา FC ของผมทุกท่าน ในส่วนของวันนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ